สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Hawker Center นะครับ Hawker Center นะครับก็หมายถึงศูนย์ของ พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนะครับ หรือศูนย์หาบเร่แผงลอยนะครับ เพราะว่าที่สิงคโปร์เนี่ยเขามีกฎหมายห้าม หาบเร่แผงลอยเดินตั้งร้านระเกะระกะทั่วๆไปนะครับเขาให้มารวมกัน เป็นที่เป็นทาง ซึ่งก็ เขาก็จะตั้งเป็นศูนย์ ซึ่งเรียกว่า Hawker Center นะครับ หรือว่าเป็นศูนย์ สำหรับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะลองชิมเมนูนี้ดูนะครับ ก็คือเมนูที่เรียกว่า salted and century egg spinach soup นะครับ ก็คือซุปที่ใส่ ซุปผักขมที่ใส่ไข่เค็มแล้วก็ใส่ไข่เยี่ยวม้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสั่ง มาดูนะครับ มาชิมดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับซุปผมได้มาแล้วนะครับ ก็ มาพร้อมกับข้าวสวยนะครับ แล้วก็จะมีซีอิ๊วกับพริก ขี้หนูนะครับ อันนี้นะครับหน้าตาของไข่เยี่ยวม้านะครับ มีหมูสับ แต่ว่ายังไม่เจอไข่เค็มฮะ อันนี้นะครับไข่เค็ม ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะครับ ก็เป็นซุปที่แปลกดีนะฮะไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เคยชิมมาก่อน นอกจากไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะครับ ก็มีหมูสับมีผักขมนะครับ ลองชิมนะรสชาติก่อนจะเติมซีอิ๊วนะฮะ ก็ต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อมนะ ถ้าเป็นลิ้นคนไทยก็ ต้องบอกว่าได้นะฮะได้ไม่จืดนะฮะมีเค็ม มีรสมีชาตินะครับ มีเห็ดหอมนะฮะ นี่ไข่เยี่ยวม้านะฮะ ก็มีความแปลกดีนะฮะซุปนี้ ก็มี ไข่เค็ม ก็เข้าท่านะฮะมีรสมีชาติ เป็นซุปที่มีรสชาตินะฮะไม่จืดไม่ชืดนะฮะมีรสชาติ แล้วก็ช่วงร้อนๆน่าจะอร่อยเลยนะครับอร่อย อร่อยเลยนะฮะซดตอนร้อนๆ โอเคครับซุป อันนี้นะครับถือว่าผ่านนะครับสำหรับผมนะครับก็ถูกปากถูกลิ้นนะครับ โอเคครับขออนุญาตทานต่อนะครับก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ